ที่โรงแรมโนโวเทลสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.โดยสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชนหรือ GISTDA ร่วมกับ National Institute of Information and Communications Technologies NICT และพันธมิตรจากมหาวิทยาลัยต่างๆในประเทศไทยร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ Asia Oceania Space Weather Alliance Workshop หรือ AOSWA ครั้งที่ 7 ระหว่างวันที่ 8 ถึง 11 ตุลาคม 2567 เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ด้านสภาพอากาศในอวกาศระหว่างนักวิจัยจากทั่วโลก โดยเฉพาะจากภูมิภาคเอเชียโอเชียเนียนายปกรณ์ อาภาพันธ์ผู้อำนวยการจิสด้ากล่าวว่าการประชุมดังกล่าวนี้จัดขึ้นเพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือที่เข้มแข็งในการเฝ้าระวังและวิเคราะห์สภาพอวกาศให้เป็นระบบที่มีประสิทธิภาพและครอบคลุมทั่วทุกภูมิภาคโดยเฉพาะการพยากรณ์และเตือนภัยปรากฏการณ์ที่อาจจะมีผลกระทบต่อดาวเทียมการสื่อสารและโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของประเทศอีกทั้งยังเป็นโอกาสให้ผู้เข้าร่วมได้แสวงหาโอกาสและหารือเกี่ยวกับการพัฒนาเครื่องมือใหม่ๆที่เกี่ยวกับการศึกษาสภาพอากาศในอวกาศซึ่งรวมถึงการสังเกตการณ์การสร้างทฤษฎีการสร้างแบบจำลองการพยากรณ์และการนำเทคโนโลยีไปใช้จริงที่ผ่านมาประเทศไทยให้ความสำคัญกับอากาศในอวกาศอย่างต่อเนื่องและมองเห็นโอกาสในการพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและสร้างความเป็นผู้นำในระดับภูมิภาคผ่านการร่วมมือของออสวายกระดับความสามารถของประเทศและสร้างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจในระยะยาวได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น